ดีค่ะ วันนี้นะคะแนนจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ อินเน่ ทั้งหมดเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นนี่ Overnight Bright Mask นะคะ กล่องสีม่วง อันนี้สำหรับผู้ที่มีแนวโน้มเป็นสิวง่าย ผิวหน้ามันนะคะ รูขุมขนกว้างนะคะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีเลยนะคะ คนที่มีสิวมาร์กไปแล้วนะคะ ตื่นขึ้นมา หัวสิวเนี่ยจะค่อยๆละลายหายไปนะคะ ใช้เพียง สาม ครั้งเท่านั้นก็เห็นผลแล้วนะคะ อันนี้ขนาด สามสิบ กรัมนะคะ หนึ่งพันสาม เอ้ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ขอโทษที ก็จะคุ้มมากเลยเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยปีมีโปรโมชั่นแถมเป็นคอลลาเจนด้วยนะคะ ห้า ซอง แต่สำหรับผู้ที่ต้องการทดลองใช้นะคะ เราก็มีขนาด สิบ กรัมนะคะ อันนี้จะราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ใช้ได้ ห้าถึงหก ครั้งเลยนะคะ ทาหนาๆนะคะ ต่อไปสำหรับผู้ที่ผิวแพ้ง่าย แล้วก็มีกล่องสีเงินเหมือนกันนะคะ หรือเรียกว่า Overnight Soft Mask นะคะ กล่องจะเป็นแบบนี้ อันนี้นะคะ Overnight Soft Mask สำหรับผู้ที่ผิวแพ้ง่ายมาก ผิวแห้งนะคะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยช่วยเพิ่ม ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะ มาร์กไปแล้วตื่นมา น่าจะนุ่มมากเหมือนแบบเราเติมน้ำให้กับผิวนะคะ อันนี้เลย อันนี้ สามสิบ กรัมนะคะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ขนาด สิบ กรัมทดลองใช้เหมือนกันนะคะ ก็ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกันแดดนะคะ นี่เลยกันแดดอินเน่ อันนี้คือตัวเด็ดมากที่แนนชอบใช้แล้วก็ชอบแนะนำลูกค้านะคะ ลูกค้าก็ชอบมากเหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ย เป็นเนื้อมูสนะคะ สีเบจนะคะ ก็คือจะแตกต่างกับกันแดดทั่วไปคือ มี เอส พี เอฟ หกสิบ นะคะ แล้วยังมีส่วนผสมของ Whitening ช่วยบำรุงผิวเนี่ยให้ขาวขึ้นด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่แบบ ไม่ชอบทาครีมกลางวันเลย คือเป็นโรคแบบขี้เกียจทาหลายขั้นตอนก็ใช้กันแดดได้เลยนะคะ มีตัวบำรุงด้วย ที่สำคัญก็คือจะมีส่วนผสมของ บี บี นะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนด้วยนะคะ อันนี้เลย นี่ อินเน่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นโทนเนอร์นะคะ อันนี้ โทนเนอร์อันนี้เนี่ยนะคะ สำหรับผู้ที่ ต้องการกระชับรูขุมขนนะคะ ช่วยทำความสะอาดผิว ที่ตกค้างอยู่นะคะ บางคนนะคะ อย่างแนนที่ชอบแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เราคิดว่า cleansing แล้ว ล้างหน้าแล้วด้วยโฟมน่าจะสะอาด ไม่ใช่นะคะ ก็คือถ้าเราใช้โทนเนอร์เช็ดไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย เช็ดลงบนสำลีแล้วเราก็ค่อยๆนะคะ เช็ดลงไปบนผิวหน้าเบาๆเนี่ย คือบางครั้งเนี่ยยังมีแบบ เป็นสีดำๆอ่ะ เอออยู่บนสำลีเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งสกปรกที่ตกอยู่บนใบหน้า ตัวโทนเนอร์เนี้ยก็จะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ช่วยลดความมันของหน้าด้วยนะคะ คนที่มีสิวสามารถใช้มาสก์กับตัวนี้ควบคู่กันได้จะใช้จะได้ผลดีมากเลยนะคะ อันนี้กันแดด อ๋อ กันแดดตัวที่แล้ว อันนี้นะคะที่บอกไป อันนี้ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ยี่สิบ กรัม ส่วนโทนเนอร์นะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร มี อ่ะ นี่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนต่อไปที่เพื่อนๆเนี่ยถามกันมากเลยก็คือเซต Day Night Cream นะคะ Day Night Cream จะช่วยเรื่องขาวกระจ่างใสนะคะ ผิวกระชับเต่งตึง ลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ จะเน้นพวกนี้เลยนะคะ อันนี้ สองตัวนี้นะคะ เป็นครีมทากลางวันและครีมทากลางคืนนะคะ ให้ประสิทธิภาพเนี่ยก็คือเน้นขาวใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยกระชับผิวให้ชุ่มชื้น เอ่อ ให้กระชับผิวให้เต่งตึงและรักษา เอ่อ เหมือนกับแบบ มีความชุ่มชื้นกับผิวหน้านะคะ ใช้ไปแล้วผิวจะนุ่มชุ่มชื้นมาก เหมือนมีน้ำอยู่แบบ น้ำแบบอยู่ในในในแบบในผิวอะเด้งๆเลยนะคะ อันนี้เลย ก็จะมีสองขนาดด้วยกันนะคะ ขนาดเล็ก อันนี้ สิบ กรัมนะคะ ขนาดเล็ก สิบ กรัม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วก็ขนาด ยี่สิบ กรัม ราคา สองพันสองร้อย บาท เมื่อเทียบกันแล้วนะคะ ขนาด ยี่สิบ กรัมเนี่ยจะคุ้มกว่านะคะ เพราะว่ามีราคาถูกถึงกว่า สองร้อย บาทด้วยกันนะคะ ส่วนทุกๆออเดอร์นะคะ ก็เดือนนี้จะมีโปรโมชั่นแถมเป็นคอลลาเจนแบบชงดื่มก่อนนอนนะคะ ให้ทุกออเดอร์เลยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แนนนะคะ โทรเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า เก้า หรือว่า ไลน์ ที่ Garfield G A R F I สาม L D นะคะ หรือว่าจะติดต่อที่ตัวแทนคนไหนก็ได้เลยนะคะ อ๋อ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องตัวแทนด้วยนะคะ ตอนนี้ตัวแทนเราทุกคนนะคะ มีเลขรหัสสมาชิกนะคะ เรามีเลขรหัสตัวแทนทุกคนนะคะ ส่วนลูกค้าคนไหนที่แบบ อยากจะได้ความชัวร์นะคะ ก็จะต้องถามหาเลขตัวแทนของเรานะคะ ถ้าเกิดเขาบอกเลขตัวแทนแล้ว เราก็สบายใจได้นะคะ ว่ามันเป็นของเราจริง ไม่ใช่ของปลอมนะคะ ยังไงถ้าคราวหน้าแนนมีอะไรแนะนำก็จะมาบอกให้อีกทีนะคะ ส่วนวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย